ฉินเจาะเยเว่พูดอะไรอยู่เบาๆ ลูกชาย เจ้าตีเจ้าเฟยทำไม เสด็จแม่ ข้าเชื่อในความบริสุทธิ์ของนาง ข้าเชื่อในนาง ท่านแม่พูดอะไรกับเสด็จพ่อ ยังมีอะไรอีก ที่พวกเราไม่รู้ เรื่องของสวรรค์ เด็กๆแน่นอนว่าย่อมไม่รู้หรอก คืนนั้นฝ่าบาทกัดหม่อมฉัน รอยฟันยังไม่จางเลย เรื่องนี้หม่อมฉันไม่ได้บอกใครเลย เกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่เธอพูดอะไรกับฝ่าบาท กู้หว่านชิง คุณต้องการกำจัดฉัน ฉันก็ไม่สามารถปล่อยคุณไปได้ คุณเห็นแล้วใช่ไหม นางจิ้งจอกนี่ทำให้ฝ่าบาทหลงไหลได้ขนาดนี้ หลักฐานก็อยู่ตรงหน้าแล้ว เขายังจะเข้าข้างนางอีก ลูกชายของข้า รัชทายาทไม่ควรล้อเล่น เจ้ามั่นใจหรือว่าทารกในครรภ์ของพระสนซี่ เป็นลูกของเจ้า มารดาอาหารทุกครั้งหลัง โชคดี ข้าพเจ้าพิจารณาเจ้า ในคืนนั้นที่ได้รับพระกรุณามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า จอเยเว่ เมื่อคืนนี้เธอโดนคนไร้มารยาทนั่นทำร้ายหรือเปล่า ฉินจอเยเว่กับข้าไม่มีเรื่องใดที่ปิดบังกัน นางไม่มีทางโกหกข้า ไม่มี ฝ่าบาททรงอ่อนโยนมาก ไทเฮาเป็นอะไรไป ใครก็ได้ จับนางคนนี้ไว้ ฝ่าบาท ฝ่าบาท ใครเป็นคนสั่งให้เจ้าวางแผนใส่ร้ายสนมในวัง หม่อมฉันไม่ได้ทำ หม่อมฉันพูดความจริงทุกคำ ยังกล้าปากแข็งอีก เจ้าต้องการให้ข้าถอนชีวิตเจ้าใช่ไหม ไทเฮาท่านเป็นอะไรไป คืนนั้นเป็นกู้หวานชิงจริงๆ ถวายงานฝ่าบาท หลักฐาน จางมามาได้ส่ง